สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะคะทุกคน แดดร้อนมากเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปตัด ลูกสควอตนะคะทุกคน ที่ฝรั่งเขาเรียกสควอตอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปตัดค่ะ ดูบรรยากาศค่ะทุกคน วันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน เราจะมาตัดลูกสควอตกันค่ะทุกคนว่า ข้างในมันจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวจะลองตัดดู จะทำแกงอ่อมได้หรือเปล่า ตัดยังไงเนี่ย แน่นมากเลย เราตัดได้แล้วค่ะทุกคน นี่ ดูกอเขาค่ะทุกคน เนี่ยเขาขึ้นมาแค่กอเดียวเองค่ะ ดูเป็นกอขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เขาไม่ได้เป็นเถานะคะ นี่ตัดออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปผ่าดูค่ะ ว่าจะสามารถทำเมนูอะไรได้บ้าง เนี่ยค่ะ หนักด้วยนะคะทุกคน หนักมากเลย ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปผ่าดูค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไร นะคะ ไปค่ะ ถามสามีก็ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยค่ะ ถามเขาว่าเธอเคยกินไหม เขาบอกว่าไม่เคยกิน เนี่ยเขาไม่เคยกินเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าตรงหลังบ้านเลยค่ะทุกคน อันนี้เพิ่ง เพิ่งกินแอปเปิลเปรี้ยวเสร็จนะคะ กินกับแจ่วค่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวเราเอาเก้าอี้ออกก่อนค่ะ เดี๋ยวขอ ขอนั่งผ่าตรงพื้นเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะ ปรับกล้องแป๊บหนึ่ง เห็นไหมคะทุกคน ผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ สรุปแล้วคือ เหมือนฟักทองนะคะทุกคน เมล็ดเขาเนี่ยค่ะ เมล็ดของเขาที่ผ่าเหมือนฟักทองเลยค่ะ นี่ค่ะ เมล็ดคือเหมือนเหมือนฟักทองเลยค่ะ ที่ฝรั่งเขาเรียกสควอตอะไรนี่ค่ะ เหมือนฟักทองเลยค่ะทุกคนเนี่ย ถามสามีว่าสควอตเป็นยังไง เหมือนฟักทองไหม เขาบอกว่าไม่รู้ เขาไม่เคยกิน แต่แต่ลูกเนี้ยเขาเรียกสควอตเขาว่าอย่างนี้ สรุปแล้วนี่ค่ะ หายงงหายสงสัยแล้วค่ะ เหมือนฟักทองค่ะ เมล็ดของเขา นี่นะคะทุกคน อืม อร่อยค่ะทุกคน สงสัยกินสดๆได้เลย อืม อืม อร่อยค่ะ อืม เวลาเคี้ยวเวลาอะไรนี่ไม่มีกลิ่นเลยนะคะทุกคน เขาจะไม่มีกลิ่นเลยค่ะ เขาจะออกแค่หอมๆ แล้วก็หวานๆ มันๆ อร่อยค่ะ ถือว่าใช้ได้ อร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ อร่อยค่ะ ที่เขาเรียกสควอต ฝรั่งเรียกสควอต อร่อยค่ะ นิ่มด้วยค่ะ ไม่แข็ง เนี่ย นิ่มด้วย เหมือนแตงเลยค่ะ เอ๊ะ แตงกวาหรือเปล่าเนี่ย แตง แตง แตงกวาฝรั่งหรือเปล่า หรืออะไร ถ้าฟักทอง ถ้าฟักทองมันต้องแข็งใช่ไหมคะ แต่อันนี้ไม่แข็งค่ะ นิ่ม นิ่ม หวานมัน แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ อร่อยค่ะ ถือว่าผ่านค่ะ ใช้ได้ กินสดๆเลยค่ะ เนี่ย อืม อร่อยค่ะ อืม ผ่านค่ะ กินสดๆเลย อืม เขากินสดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่เรากินแล้วค่ะ ถือว่าผ่านใช้ได้เลยค่ะ อร่อยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ หายสงสัยแล้วค่ะทุกคน หายสงสัยแล้วค่ะ มีลูกเล็กด้วยนะคะ ประมาณสาม สองสามลูกค่ะลูกเล็ก ลูกเล็กๆเองค่ะ แต่ลูกเนี่ยโตค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนถือว่า ผ่านค่ะ กินสดได้ เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าฝรั่งเขาเอาไปทำยังไงกินนะคะ อันนี้เราไม่รู้ แต่เราชิมแล้วถือว่ากินสดได้ค่ะ คิดว่ากินสดได้ กินแล้วคงสิบ่ซักแงกแงกแงกเนาะค่ะทุกคนเนาะ <laughs> กินแล้วเข้าไปซักแงกแงกที่หลังโอ้ย น่าจะไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ ทุกคนหวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ หายสงสัยแล้วค่ะ ทุกคนหายงงแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ